สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ propertyscout กันเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเตยค่ะ เตยเนี่ยอยู่ทำเลใจกลางย่านอโศกพระราม 9 ค่ะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ กับที่นี่ chewathai Residence Asoke ค่ะ ชีวาไทย Residence Asoke เป็นคอนโด high-rise สูง 29 ชั้น มีจำนวนห้องพักอาศัยทั้งหมด 315 ยูนิตด้วยกันค่ะ โดยตัวโครงการจะตั้งอยู่บนถนนอโศกดินแดง เพียง 450 เมตร จาก MRT สถานีพระราม 9 ค่ะ ที่รวมแหล่งไลฟ์สไตล์และอาคารพาณิชย์ชื่อดังไว้อย่าง Central Grand พระราม 9 ตลาดนัดจอร์จแฟร์ อาคาร G Tower และ Fortune Town ค่ะ หรือว่าใครต้องการจะเดินทางใช้เส้นสุขุมวิทนะคะ ก็สามารถใช้ BTS อโศกเนี่ยที่อยู่ห่างออกไปเพียง 2 สถานีจาก MRT พระราม 9 เองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนกลางของโครงการ chewathai Residence Asoke กันค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชม 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำในขนาด 36 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นห้อง loft บอกเลยว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ากว้างแล้วก็โล่งโปร่งสบายมากแบบที่ทุกคนเห็น ห้องนี้จะเป็นยังไงแล้วเขาจะให้อะไรมาบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตั้งแต่บริเวณหน้าทางเข้าเลยเนาะสังเกตได้ทุกคนว่าคือประตูที่ให้มาค่อนข้างบานใหญ่มากๆ เนื่องจากตัวห้องอะ คือเขาใช้ฝ้าเพดานสูงถึง 3.6 เมตรเลย ก็คือสามารถใช้ประตูบานใหญ่ได้ขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงประตูเนี่ยเขาจะใช้เป็นประตู digital door lock นะคะ มุมซ้ายมือนะคะที่เจอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ pantry area ค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเขาก็มีมาให้ครบเลย เตาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ hood ของแบรนด์ Franke นะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟมาให้ด้วยค่ะ ตรงนี้เนาะพร้อมใช้งานเลย ในส่วนของชั้นตู้เก็บของต่างๆเนี่ยก็เยอะแยะ จุใจแถมเขาใช้เป็นระบบ soft close ด้วยค่ะ พอแบบว่าเปิดมาแล้วก็ปิดเนี่ยก็จะไม่มีเสียงรบกวนนะคะ ชอบตรงที่อยากให้เห็นว่า pan มาค่ะตากล้องเขาแบบให้กระจกบานใหญ่มาตรงเนี้ยคือเตยชอบเวลาเราแบบสาวๆหนุ่มๆเตรียมตัวออกจากห้องเนาะเราก็สามารถเช็คหน้าผมก่อนออกจากห้องได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของวางตู้เย็นมาให้พร้อมเลยในส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะโอ้ค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะแล้วเขาก็แบ่งสัดส่วนมาไว้อย่างชัดเจนเลยโซนเปียกโซนแห้งเนาะคุณภาพเนี่ยก็ค่อนข้างแบบแข็งแรงเลยอะส่วนในบริเวณของบานกระจกเนาะเขาก็จะมีแบบเนี่ยมีฟังก์ชันแบ่งให้เก็บของได้2ฝั่งเลยค่ะดีงามมากอ๋อนี่ๆแล้วเขาก็ยังมีแบบปลั๊กตรงนี้แถมมีที่เสียบ USB ไว้ให้ด้วยสำหรับใครแบบไดร์เป่าผมจะไดร์เป่าผมตรงนี้จะมาเสียบชาร์จแบตก็ได้เลยค่ะ สำหรับโถสุขภัณฑ์นะคะไม่ใช่โถสุขภัณฑ์ปกติธรรมดาค่ะเขาเนี่ยเป็น Auto Flush นะคะส่วนตรงนี้นะคะเขาก็ใช้เป็นในโซนเปียกเนี่ยเขาใช้เป็น Rain Shower มาให้ด้วยค่ะ มาค่ะเรามาถึงกันในโซน Living Area ค่ะมุมนี้เนาะเราสามารถแบบว่าวางโต๊ะตรงนี้ได้มีวางตู้เก็บของเขินตรงนี้ได้แถมแบบ มานั่งดูทีวีสบายๆมีระยะห่างจากตัวโซฟาแล้วก็ทีวีทำให้ดูเนี่ยไม่เสียสายตาเลยค่ะแถมยังสามารถ take view จากมุมเนี้ยเห็นวิวเมืองทางด่วนตรงนั้นสำหรับใครที่ชอบวิวเมืองนะคะรับรองว่าจะต้องถูกใจที่นี่แน่นอนค่ะ สำหรับกระจกนะคะเขาก็ให้มาบานใหญ่มาก floor to ceiling เลยค่ะทำให้เราเนี่ยได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้อย่างเต็มที่แถมแบบ take view ได้อย่างสวยงามค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของตัวระเบียงเนาะก็มี washer กับ dryer ไว้ให้เตรียมพร้อมเลยค่ะเรา move on มาดูกันที่บริเวณตรงนี้ดีกว่าซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของใต้ชั้นลอยนั่นเองค่ะก็จริงๆเราสามารถทำมุมเนี้ยมาเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือมุมทำงานหรือมุมแต่งหน้าสำหรับสาวๆได้เลยค่ะเพราะว่า นั่งทำงานนั่งชมวิวไปแถมแบบแสงธรรมชาติอะก็เหมาะกับการแต่งหน้าเพราะว่าแสงได้รับแสงเข้ามาแบบเต็มที่ค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะก็มีมาให้พร้อมเลยมีกระจกบานใหญ่มาให้ค่ะมาค่ะเราไปดูในส่วนของบริเวณชั้นลอยกันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะตากล้อง โอ๊ยเอ๊ยมันแบบ เออเหมือนอยู่บ้านน่ะ <chuckles> ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันแคบเนี่ยเห็นเปล่าเตยเป็นคนตัวสูงก็ยังสามารถยืนได้เลยค่ะตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เนี่ยไว้ให้เก็บของ มากมายเลย มาค่ะเรามาตรงนี้เนาะคือ รู้สึกไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกคับแคบเลยค่ะทุกคนรู้สึกนอนได้สบายๆแถมยังสามารถวางเตียง5ฟุตได้อีกค่ะยังมีบริเวณพื้นที่ปลายเตียงที่ยังเหลืออีกนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็เป็นหน้าต่างที่เปิดได้ชมวิวได้ก่อนนอนถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะห้องนี้เนี่ยเขาปล่อยเช่าอยู่ที่ 25,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคนราคามันดีมากๆ แล้วก็อยู่บนทำเลพระราม 9 ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อ propertyscout มาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลทุกคนค่ะ วันนี้เตยกับ propertyscout ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย